ใบตองเราใช้ความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตรความยาวอยู่ที่14เซนติเมตรค่ะ ฐานกระทงเราใช้ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น1ชิ้นแล้วใช้ใบตองห่อหุ้มนะคะ ในรัศมีความกว้างอยู่ที่7นิ้วค่ะ แม็กเย็บเบอร์10ค่ะกรรไกรและดอกพุดค่ะ
ใบตองที่มีขนาดเท่ากันนะคะ พับลงมา2ครั้ง และมุมฉากพอดีพับลงมาอีก1ครั้ง และพับลงมาอีกครั้งที่2เราจะได้เป็นในลักษณะเหมือนกลีบปากกาแบบนี้นะคะเราให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็จะนำดอกพุดมาวางตรงกลางปลายยอดแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราจะเรียงดอกพุดลงมา ห่างกันเล็กน้อยค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เราจะเรียงดอกพุดลงมา ฝั่งละ4ดอกค่ะ ดอกที่3ก็เย็บลงไป ดอกที่4เราก็เย็บไว้ ต่อไปฝั่งซ้ายมือ เราก็จะเรียงลงมา ฝั่งละ4ดอกเหมือนกันค่ะ ดอกที่3วางลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยค่ะ ดอกที่4เราก็วางแล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ นำใบตองมาพับ เป็นกลีบผกาค่ะ พับเข้าฝั่งละ2ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะแล้วรีดให้เรียบค่ะ แล้วนำกลีบผกาไปวางประกบ ค่ะแบบนี้นะคะแล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ยึดไว้ให้แน่นค่ะ เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ เราก็จะได้กลีบผกาใส่ดอกไม้สวยๆ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาประกอบกระทงค่ะ เราก็จะนำกลีบผกาผสมดอกไม้นี้นะคะมาวางโดยลักษณะการวางเราจะให้ดอก ที่อยู่ต่ำสุดชิดกันค่ะ วางแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะวางไปเรื่อยๆจนล้อมรอบเป็นวงกลมเลยค่ะ กลีบผกาซ้อนใส่ดอกพุดเราก็จะใช้ทั้งหมด7กลีบด้วยกันนะคะ กลีบที่7ก็จะวางเรียงแล้วก็พอดีกันเลยค่ะ